สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้เป็นนมสดเผือกหอมหนึบนะคะ สำหรับแก้ว 20 22 ออนซ์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยนะ เราใช้ผงเผือกค่ะที่ 4 ช้อนชา สำหรับผงเผือกนะคะป้าใช้ของอี้เหวินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเติมนมข้นหวานค่ะ เราใช้ที่ 30 ml ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการเล่มสูตรนะคะ ก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ สูตรที่ป้าทำไว้นะคะ ก็จะเป็นสูตรหลักๆนะคะ ที่เปิดร้านเนี่ยต้องมีเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นเมนูหลักๆเลยนะ มีทั้งร้อนเย็นปั่นค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ เราใช้ที่ 10 ml จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้เขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เขาจะคนค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ค่อยๆคนไปค่ะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ เผือกหนึบตัวนี้นะคะ เพื่อนๆยังสามารถนำไปเป็นท็อปปิ้งก็ได้นะคะ ทุกคนทำเป็นซอสเพื่อตกแต่งแก้วได้หมดเลยนะ คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะ ไม่นานนะคะ ใช้เวลาไม่นาน เนี่ยค่ะ เราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เนื้อของเขาเข้ากันดีแล้วนะ ก็จะหนืดๆประมาณนี้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยเขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะ เราได้ส่วนของเผือกหนึบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของนมสดต่อค่ะ เมนูนี้เหมือนจะยากนะคะ ทุกคนแต่ไม่ยากเลยนะ ทำง่ายๆเองนะคะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะเลย ต่อมาเรามาทำส่วนของนมสดกันค่ะ เราใช้นมสดอยู่ที่ 125 ml ป้าใช้ของเมจินะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ 45 ml ค่ะ เทลงไปผสมให้เขาเข้ากันได้เลยนะคะ ป้าจะไม่ได้ใส่นมข้นหวานลงไปในส่วนของนมนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าตัวเผือกหนึบเนี่ยมีความหวานอยู่แล้วนะ ถ้าใครอยากได้ความหวานเพิ่มนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ ทุกคนใส่สักประมาณ 20-25 ml นะ ส่วนผสมเรามีเท่านี้นะคะ ทุกคนเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเสิร์ฟกัน ป้าจะเทส่วนของนมสดลงไปก่อนนะคะ ทุกคน จากนั้นเติมน้ำแข็งได้เลยค่ะ เติมไปเต็มแก้วเลยค่ะ ทุกคนให้ล้นๆหน่อยก็ได้นะ จากนั้นเราก็เทเผือกหนึบที่เราชงไว้ เทลงไปด้านบนเลยนะคะ ท็อปลงไปให้หมดเลย ก็จะเหนียวเหนียวหนึบๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่าทานมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจเครื่องชงเครื่องปั่นนะคะ เครื่องบดหรืออุปกรณ์กาแฟก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะ สำหรับเมนูนมสดเผือกหอมหนึบก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ